หนูหนูคูโบต้ามาแบบใหม่อ่ะทำไมสีไม่เห็นเหมือนเดิม
แม่ไม่รู้นี่ว่าคูโบต้าน่ะ เฉลิมฉลองครบ สี่สิบห้า ปี เปิดตัวแทรกเตอร์คูโบต้าตัวใหม่ L-Metallic Edition มี สี่สิบ แรงกับ ห้าสิบ แรง ที่สำคัญคือ เพียง หนึ่งพัน คันเท่านั้น ที่สำคัญพ่นสีส้มลาวาเมทัลลิก โดย สาม ขั้นตอน หนึ่ง ชุบโลหะ สอง พ่นสีส้มประกายมุก สาม เคลือบฟิล์มใสทำให้ติดทนนาน พ่นสีนานกว่าสีปกติถึงสองเท่า มาพร้อมกับล้อกระทะเฮ้ยไม่ใช่กระทะล้อ สีใหม่เทาดำดูดันไม่เกรงใจใคร ไปเลยค่ะ พร้อมสติกเกอร์ใหม่รอบคัน ที่สำคัญ สติกเกอร์ ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีคูโบต้า เงาวับซื้อรถวันนี้แถม box set สุดพรีเมียมกรอบป้ายทะเบียนและพวงกุญแจ L-Metallic Edition ที่สำคัญมีเงิน สองหมื่นเก้าพัน ก็ออกรถได้แล้ว ไปเลยทุกคนจัดเลย มาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านค้าผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศ ที่สำคัญมีพันคันเท่านั้นนะคะทุกคนรีบเลยอย่ารอช้าไปก่อนเด้อ
หนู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 ไปไหน
อ้าวหนูจะไปจองรถไปไปเลยไปไปเลยเฮ้ยไม่ให้ไปออกไปออกไปไปแล้ว